นกยุงฟีดบ่าวนุ
ผมกำลังจะ ออก อ่าปล่อยอะไรนะ
นุปล่อยแล้วไอ้กับสิร้องเลยนะ
อ่าปล่อยซิงเกิลแรกในน้ำนี้ครับวันนี้นะได้เรื่องงามยามดี
ครับสวัสดีครับ
ห้านาทีเลยนะจะปล่อย
ห้านาทีนะเอากี่นาที
เอาเก้าเอาเก้า
เก้าเก้านะสามทุ่มเก้านาทีเหรอ
สี่โมงเก้า
ทั้งบ้านนะครับแตกอยู่
ตอนนี้สี่โมงไอ้บ่ายสามห้าสิบแปดเอาสิบหกนาฬิกาเก้านาที
โอ้บัก แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวรอฟังนะครับสี่โมง หกนาฬิกาเก้านาทีนะครับ
ใช่ครับ
ซิงเกิลแรกของบ่าวนุกับ นกยุงนะครับ ทุกขวัญดูโอนะครับร้านลุงพลทั้งสองนะครับจะปล่อยซิงเกิลแรก
ตั้งตั้งนาฬิกาแจ้งเตือน
แจ้งเตือนได้ด้วย
ตั้งไว้ตั้งไว้
ตื่นเต้นไหม
แปดแปดนะตั้งแปด
ตื่นเต้นตื่นเต้นเท่ากับเกณฑ์วันเกณฑ์ทหารครับ
ครับผม
ตื่นเต้นนะที่เพลงแรกอะ
ไป นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เจ้าข้าเจ้าหอใจแล้วทุกนะ
เอามาเอามา
เราก็จ่ายของ
ยังวะ
เขาขายเบิดระบบของอยู่ในเฮือนเขากระทือกันไปผลึกผลึกแต่ เบิดแล้ว บ่เบิด โอ้ยบ่ขายไปเบิดทีละอย่างทีละอย่าง
ขายมันก็สินค้าออนไลน์
มันต้องกดแชร์มันดีกว่า
เมื่อไหร่ได้ที่ท่านอะไรลงให้ละ
ครับกูกองเลยครับ
ไปกับกอง
อ๋อสวัสดีค่ะแม่มก็จะมาอยู่กับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยก็พิมพ์อันนี้ลง
เอาไปหาป้าเหรอครับ
จ้าวันนี้คือมันแล้วก็บอกพ่อก็ได้ว่าลงรายได้ดูแลเปิดรายได้ให้หน่อยแม่ก็พิมพ์ตั้งชื่อเรื่องแล้วก็พอตั้งชื่อเรื่องก็ใส่ใช่ไหมแล้วก็
กลับกันนะครับ
อัพโหลดเลย
โฟกัสกันเร็ว
ชื่อเรื่อง เออ
ดูกันไปเลยกูเด้อสวัสดีครับ
อะไรครับปู อะไร นี่มันยัง
ค่ะลุงพลคุยโทรศัพท์
เอาลุงพลไม่มาครับ
เอา
ของคือพิมพ์เอา
ปอนเมื่อก่อนครับปอน
จ้าจ้า
ครับ
นอนมาดีนะครับกลับก่อนนะ จ้าเดี๋ยวเรากลับ
อ๋อไม่ยกห้องเบิร์ด
เดี๋ยว
เอาไปไปกินไม่กิน
มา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  โอเค
แม่แล้วบอกให้อีพ่อเปิดรายได้ให้ แม่มันโอนมาเห็นไหนด้วยเด็ก
เอาลงไปแล้วลงไปแล้ว
อืมโดยโดยโดยเอาเฮ็ดแต่แน่ เฮ็ดแต่แน่อย่าผิดพลาดอย่าผิดพลาดนุ
ว่าเขาจะมาถ่ายเขาก็บ่ได้เมื่อนะพระเจ้าเนี่ย
<laughs>
พี่อ๋อเอาให้มันนะ อายครับ เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะ อุ้ยแน่นอนว่ะ มาโจ้นี่แน่นอนเลย เอานะครับผม
ฮะ
เอา
กลับไหมครับ
มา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 พี่โอนึงมายืนมานำ
เอาเอา
โอ้ยครับผมเอ้ย
หันกล้องไปนู่น
มาหวานเนี่ย
ปิดเสียงตั้งจะดี
กลับแล้วพ่อแม่พี่น้องกลับแล้ว
น่าจะดี
ฮะ
นะคะจะดี
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับว่ากินไปพี่เอ็มไปแล้วปอนเจอกันครับ
จัดไปเลยเอา โหดจะว่าป้านี่ป้าก็โหดแต่ป้าปับปับพ่อแม่พี่น้องกลับแล้วเนอะพ่อแม่พี่น้องเนอะกลับแล้วเด้อ
เสียงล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 งปิดเสียงปิดเสียง
ลงทำไม
ลมลมปิดเสียง
โอ้ ลมนะปิดเสียงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อทีนี้ปิดเสียงแล้วเด้อ
ยาถึงกกอเด้อเอ็มซีเด้อยาถึงกกอเด้อ
อ่าปิดเสียงเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อลมเด้อต่อไปนี้ลมแล้วพ่อแม่พี่น้องปิดเสียงเด้อ
โอ้นี่ไงมากายกาย
ไปบ่
เอ๊ะ